เงินเข้าเรียบร้อย
มารับตัวอีกหนึ่งคันครับคันนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดห้า สามสูบสิบแปดแรง กลับไปเช็ค สามแถวนะครับ คันนี้ มาจากญี่ปุ่นนี่ยังไม่เคยลงนาไทยเลย
ไปไม่ได้ชัด
แหมเบรกมือ เขามีล็อกเขามีล็อกบะปิว
บอลลแล้ว
บอลลบอลลละกด กดกดยำก็ได้ระบบรีโมทเมื่อกี้ นะ วันนี้เที่ยวนี้ไปกลับเลยนะครับ ขาลงมาเอาชิซากิลงมาจาก สุโขทัยขากลับเอาคูโบต้า S อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดห้า เอ จี จากด่านขุนทดครับไปเช็คความเรียบร้อยที่อุตรดิตถ์บ้านของผมเอง วันนี้ต้องไปเปลี่ยนแท็กใหม่นะครับนี่เขาใช้เสริมแท็กไม่ดีละ มันใช้เหล็กเสริมมาต้องไปเปลี่ยนแท็กใหม่ เช็คใหม่ฮะ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชมคลิปนี้สนใจ จับจองไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมเช็ครายละเอียดผมก็จะปล่อยนะครับคันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ